วันนี้ทุกอย่างเร็วไปหมด
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ถึงเวลาสิ้นสุดของการโหวตแล้วด้วย ผมขออนุญาตปิดโหวตครับ ขอเชิญผู้แทนตัวแทนของทีมแต่ละทีมมาพูดคุยกันหน่อยดีไหม
ครับจะได้ พูดคุยกันบ้างนิดนึงสื่อสารนิดนึงนะครับขอตัวแทนจากทีมฝากรักแล้วก็ตัวแทนจากทีมฝันและใฝ่ด้วยครับ
ครับ ได้ครับ เชิญครับ
ตรงนี้ครับ
ทางนี้เลยครับตรงกลางตรงกลาง
ตรงกลางเลยครับผม
ไหนทีมฝากรักครับ ทีมฝากรัก
นี่ฝากรัก
เชิญคุณโจเลยครับ
ครับผมก็ มีคำถามมาถามสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าหากว่าทีมของคุณ เป็นฝ่ายชนะ คุณคิดว่า เป็นเพราะอะไร เพราะอะไรทีมของคุณถึงชนะ
เกียรติอยู่ก่อน
เยี่ยมมากครับผมเยี่ยมมากครับฟุกครับ
ขอบคุณมากครับน้องครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ครับผม
ก็ถ้าทีมไหนจะแพ้ทีมไหนจะชนะนะครับ ก็เป็นเพราะว่าความพยายามทุกคนก็ติดตามดูเราอยู่แล้วว่าตั้งแต่วันแรกที่เราก้าวเข้ามาครับ มันเป็นยังไงแล้วก็คือ เราทั้ง 24 คนนะก็มีความพยายามกันทุกอย่างแล้ว แต่คือถ้าคนหนึ่งที่จะต้องจากไปวันนี้ครับ
ครับ
ริวคงจะไม่บอกว่าอย่าเสียใจ เพราะว่าตัวริวเองถ้าเป็นริวริวก็ต้องเสียใจอยู่แล้ว
ครับ
แต่อยากให้ภูมิใจว่าวันหนึ่งอ่ะ พวกเราทั้งหมดอ่ะครับ ได้ก้าว จะได้ก้าว ยังได้โชว์ ให้คนทั้งประเทศดูอีกด้วยครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับริวด้วยครับผม หวังว่าฟุกคงจะไม่โยนมาให้พี่ตอบนะครับเชิญฟุกครับ
ก็สำหรับฟุกนะครับก็ในฐานะที่ฟุกเป็นหัวหน้าทีม
ครับ
คู่กับพี่เบลนะครับ ทำไมทีมเราถึงชนะก็อาจจะเป็นเพราะว่าพวกเราซ้อมกันหนักมากจริง เมื่อทางบ้าน ก็แค่ เรียนร้องเพลงแต่จริงๆแล้วพวกเราได้นอนกันน้อยมากเลยจริงๆพวกเราทั้งสองทีมเลยครับใช้เวลาฝึกอย่างจริงจังมากจนบางคนเนี่ยถึงขั้นป่วยกันเลย
ครับ
วันนี้จะไม่มีการมาอ้างว่า ปัญหาสุขภาพใดๆเราทำเต็มที่ที่สุดแล้วครับถ้าผลมันจะออกมาเป็นยังไงก็พร้อมที่จะยอมรับไม่ว่าจะแพ้หรือชนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับฟุกด้วยนะครับ
อ้าวเชิญครับเชิญ
ทั้งสองท่านเลยนะครับกลับมาที่ทีมตัวเอง มีเวลาพักผ่อนน้อย
คุณ ดีนะคุณโจนะคุณถามทางบวก
ครับ
ถ้าเป็นอาถามทาง
ว่า เดี๋ยว อยากจะให้รักกันในทีมดีกว่านะฮะเดี๋ยวเพื่อนจะโดนแบบ
คิดถูกแล้วให้โจถาม
ครับผม
นะครับ
ดีครับ
แต่ใครจะชนะใครจะแพ้ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการตัดสินครับ ว่าทีมไหนจะทำภาพรวมได้ดีกว่ากัน
ครับ
ให้พูดถึงสักนิดหนึ่งนะว่า กติกาเกณฑ์ในการตัดสินนั้นเกิดจากอะไรครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาตัดสินกันอีกทีหนึ่งเชิญพี่ไก่ครับคนแรก
ครับ
ครับผมก็ คง การแสดงที่เข้ากันการถ่ายทอดการสื่อสารในบทเพลงอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่เราเป็นมาตรฐานอยู่นะครับส่วนเรื่องอื่นๆขึ้นอยู่กับโจทย์ของแต่ละวีคด้วยว่าจะเป็นในแนวไหนนะครับจะโชว์ร้องหรือจะโชว์เต้นในแต่ละคนที่ได้รับโจทย์ไปหลายคนยังอ่อนประสบการณ์นะครับอย่างแบบบางคนที่มีประสบการณ์มากกว่าก็ได้เปรียบกว่าหน่อยสำคัญที่สุดคือต้องควบคุม บนเวที ตัวให้ชินกับเสียงบนเวทีให้ได้มากที่สุดนะครับโดยรวมๆถือว่าเก่งนะครับสำหรับวีคแรกครับ
ขอบคุณครับ แมวครับ
ครับก็โดยรวมก็เช่นกันครับว่าเรื่องของการร้องต้องเป็นสิ่งสำคัญนะครับก็รองลงมาก็จะเป็นเรื่องของการ perform การแสดงนะครับใครถ่ายทอดความรู้สึกหรือว่าทำให้เกิดอารมณ์ร่วมได้ดีกว่าก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เรานำมาพิจารณาด้วยในเรื่องของการร้องก็อาจจะมีเพี้ยนบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่า สุด
ขอบคุณครับพี่ปูครับ
ครับผม เช่นเดียวกับพี่ๆทั้งสองนะครับก็คือชื่นชมมากสำหรับน้องๆทุกคนนะฮะที่วีคแรกเราก็ทำได้ดีขนาดนี้แล้วก็มีสมาธิที่ดีนะฮะส่วนใหญ่นะครับ ก็ ของการ ครับในวีคต่อไปก็ขอให้พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับ
ครับคงไม่ลืมนะครับว่า ทีมที่ชนะจากคำตัดสินของกรรมการ จะได้กลับไปอยู่ในบ้านเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
แต่ว่าทีมที่แพ้นี่ก็จะมีคนหนึ่งที่จะต้องออกจาก การแข่งขันไปในวันนี้นะครับ สินได้เลย พี่ไก่ครับ
นะครับคะแนนจะอยู่ที่ทีม ฝากรักครับ
พี่แม่นะ
ได้ครับ
เชิญครับ
ของผมนับตามตัวเลขของผมแล้วนะครับ เท่ากันนะครับ6-6 เสมอครับ
พี่ปูให้เท่ากันนะครับ
มี คะแนน อยู่ที่ทีม ฝากรักครับ
ตรงนี้นะครับก็ เดี๋ยวเราจะ ขอตัวแทน ทีมฝากรักนะครับ อ๋อ
อีกครั้งหนึ่งนะครับมากล่าวอะไรกับ คณะกรรมการนิดนึง
ครับตัวแทนทีมฝากรักครับผม
คุณริวหรือเปล่าฮะ
ครับตัวแทนทีมฝากรักครับ อ่ะเตยก็ได้ครับ
ใครครับให้พูดอะไรกับกรรมการนิดนึงครับ
ค่ะ พูดไม่รู้เรื่องเลยตอนนี้ ค่ะเต้ยก็ขอขอบพระคุณนะคะ ท่านคณะกรรมการทั้ง3ท่านนะคะ ที่ตัดสินให้ทีมฝากรักชนะนะคะ แต่ว่าคือจริงๆแล้วว่าพวกเราทั้งทีมฝากรักแล้วก็ทีมฝันและไฟเนี่ยพวกเราก็ซ้อมกันมาอย่างหนักมากๆด้วยกันนะคะว่าอาจจะเป็นเพราะว่า โชว์วันนี้เราอาจจะ ได้เปรียบกว่าหรือว่าทำได้เข้าทางกว่าหรืออะไรก็ตามนะคะ แต่ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆฝากรักก็ไม่อยากให้ใครต้องไปนะคะ แต่ว่า ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่เชียร์นะคะ ทั้งทีมฝากรักนะคะ แล้วก็ทีมฝันและไฟเลยก็ติดตามพวกเราต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอแสดงความยินดีด้วยครับ
แล้วขอเชิญทีมฝากรักด้านหลังเลยนะครับ ครับ
ผลโหวตมาหรือยังครับ ครับ
เดี๋ยวผมไปรับมาให้ครับ
ครับผมครับ
นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตของผมนะครับที่ต้องมารับผลโหวตไปให้น้องๆ ปกติจะเป็น
ไม่เยอะนะคะ
สักครู่นะครับ ผม ขอแอบดูนิดนึงนะครับ
ประกาศ เชิญก้าวมายืนข้างหน้านะครับ V 5ลิซ่าครับ V 7 A ครับ และสุดท้ายครับ V 12แมงปอครับ และ รายชื่อนักล่าฝัน ที่มีคะแนนโหวตน้อยที่สุด และจะต้องออกจากการ ดาแรกนะครับได้แก่ V5 ครับ ลิซ่า
กติกาก็ยังต้องเป็นกติกานะครับก็เป็นกำลังใจให้กับน้องลิซ่าแล้วก็น้องๆทั้งสองทีมเลยทั้งฝากรักแล้วก็ฝันและไฟนะครับทั้ง 23 คนที่จะต้องกลับเข้าไปอยู่ในบ้านกันต่อนะครับสำหรับ True Academy Fantasia ซีซั่นที่ 10 ครับขอเสียงปรบมือให้กับลิซ่าด้วยครับ ครับ ขอ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับ สำหรับ True Academy Fantasia ซีซั่นที่ 10 นะครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการครับ ผลิตภัณฑ์อาหาร CP เต็มชีวิตที่ดีครับร้านอิ่มสะดวก 7-Eleven หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาอิ่มสะดวกที่ 7-Eleven ธนาคารกรุงศรีกรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่ายบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนบริษัทของคนหัวคิดทันสมัยอาหารสุนัขสมาร์ทฮาร์ทสุขภาพดีมีให้ครบ บริษัทนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนิสสันพาวซ่ากล้าที่จะเติมสไตล์ให้ชีวิตน้ำยาบ้วนปากริสตอรีน Natural Green Tea พลังธรรมชาติป้องกันฟันผุหัวกะทิ 100% ตราอร่อยดีปรุงความสุขหวานมันให้ชีวิต Samsung Galaxy Note 8 คิดอะไรทำได้ทุกที่บริษัท Magnolia Quality Development Corporation จำกัดคิดและสร้างเพื่อความยั่งยืนของมนุษย์ True Move H ชีวิตอิสระชีวิต True Move H เครื่องแต่งกายภายในบ้านครับ Body Glove ขอขอบคุณบริษัท Major Cineplex Group จำกัดมหาชนสนับสนุนสถานที่ทั้งในส่วนของโรงภาพยนตร์และโบว์ลิ่งในการคัดตัวน้องๆ AF ทั่วประเทศนะครับและเครื่องเสียงเครื่องดนตรี Yamaha ครับ ในบ้านและ จาก LED บนคอนเสิร์ตจาก Melo Digital Innovation จำกัดแต่งหน้าโดย BSC Cosmetology ทำผมโดย Mark Tawin Ultimate Hair Solution รองเท้า Crazy Step Apple Choice นะครับเสื้อผ้าบนคอนเสิร์ตจาก แกน ครับ และตอนนี้นะฮะก็ต้องขอขอบคุณด้วยสำหรับคุณครูของเราทุกๆท่านนะครับที่ช่วยสอนน้องๆมานะฮะ Voice Trainer Dance Trainer Acting Trainer พี่ดี้นิติพงษ์หอนาคและคุณครูใหญ่คุณสุชาติชวางกูลขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ และที่ขาดไม่ได้นะครับ ต้องขอขอบคุณวงดนตรี Mr. Music ควบคุมโดยคุณโอมชาตรีคงสุวรรณครับ
และแน่นอนที่สุดครับต้องขอบคุณประชาชนผู้ชมทั้งประเทศที่โหวตและติดตามชม True AF มาโดยตลอดนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณโจครับ
ขอบคุณครับต้อยครับ
ที่มาเป็นพิธีกรร่วมกับอาในวันนี้
ครับ
ผ่านไปแล้วนะครับ1สัปดาห์กับบททดสอบของโรงเรียนฝึกศิลปินที่ดีที่สุดของเมืองไทย เรามีเหลือ 23 นักล่าฝันแต่ยังคงมี2ทีมเหมือนเดิมนะครับ
ครับผม
การแข่งขันสัปดาห์หน้านะครับทีมฝากรักและทีมฝันและไฟจะประชันกันอีกครั้งหนึ่งกับโจทย์เพลง My Step Step ของใครจะเหนือกว่ากันต้องติดตามครับวันนี้ผมและคุณโจลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ